ต้องให้ช่างมาไปเลย
ใช่พี่เราต้องติดต่อของอันนี้เขาเลยต่อรหัสได้เปล่า เพราะว่าตัวนี้ถ้าเราจะเปิดจะต้องมีพวกตามแมวพวกประตูที่เปิดทั่วไปนะ
ไม่มีตาแมวจะเปิดได้เหรอ
ใช่มีตาแมวมีเครื่องมือ
เปิดยังไงอะพี่
มันจะมีเครื่องมือช่วยเปิดด้านในไปงานตัวนี้
อ๋อ
เรา จะ ผมก็จะติดต่อในกระเป๋านะกระเป๋าจะเดินทางกลับมาใช่ไหมครับมันมีตัวไอตัว
มาได้ ไม่ได้ยังไงล่ะ
Just take them all.
เพชรทอง
ของศาลจังหวัดพัทยาที่หนึ่งห้าศูนย์ทับสองห้าหกเจ็ดครับ
แปลเลยทีละช็อตกันเลย
今天有พัทยา的那个政局来检查你的房间。
好，房间，OK。
เขารู้ว่าเขาใช้ ใช้ เราเมื่อกี้เขาเขาบอกว่าไม่เกี่ยวเขาเลยนะแต่มันเป็นของ ไต้หวัน แล้วก็ไม่รู้อะไรอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอยากจะเปิดแล้วก็ดูว่า คน
Scans the passports.
มีอะไร
เป็นเบอร์โทรไหมเป็นเบอร์โทร
เอาเอาติดไปเลยพี่เดี๋ยวไปนะเดี๋ยวไปเปิดตรงข้างนอกเดี๋ยว ไม่เอาก็เดี๋ยวเอาไปคืนเลย
ใช่แล้วไม่ใช่
นีน่า
ตรงนี้เหรอ มันอยู่ข้างบนตัวนี้นะ
นี่ด้วยนะ
คนนี้ไม่ที่อะไรอะไรหมดเลย
ตรงนี้มาไหนมีไหนบ้าง
อยู่ในตู้นะ
ใช่ ไปด้วยนะ
เอาไปก่อนนะ
ให้เขาพิจารณา
ใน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 